สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวมังกรลัคนามังกรทุกท่านเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรายไตรมาสประจำเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าในสามเดือนข้างหน้านี้คุณจะต้องเจอกับเรื่องราวอะไรอย่างแน่นอน แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นบางท่านอาจจะเจอเร็ว บางท่านอาจจะเจอช้า ก็ลองเก็บสถิติไปด้วยกันก็ได้นะคะ โอเค โอ้โหสามเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับความอิสระเสรี คิดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง แต่อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าไม่ได้ต้องการหรือว่าไม่ได้ สิ่งที่ได้อาจจะไม่ได้ต้องการ เก็ตไหม แต่สิ่งที่ต้องการดันไม่ได้ เพราะมันเป็นไพ่ห้าถ้วยเนาะ ก็ขยายเลยค่ะว่าห้าถ้วยคืออะไร คุณอาจจะมีทางเลือกบางอย่างที่เข้ามา ซึ่งทางเลือกนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเป็นอย่างที่ คุณอยากได้ แต่ว่ามันเป็นโอกาสของคุณอะ แหม มันเป็นพลังงานที่อารมณ์ว่านะ เหมือนกับสมมุติเราอยากได้เงิน แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ อยากได้เงินเดือนเพิ่ม เก็ตไหม แต่อาจจะได้อยากได้เงินจากรายได้เสริมเป็นต้นนะคะ มัน มันเลยทำให้คุณผิดหวังกับอดีตที่ผ่านมาหรือการทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นในช่วงสามเดือนนี้ค่ะ เพื่อนๆชาวมังกรอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ โอ้เน้นเด่นมากเลยอ่ะ คือต้องใช้คำว่า มีแนวโน้มที่คุณอาจจะต้องเอาเงินที่คุณหามาได้ไปช่วยเหลือคนอื่น เพื่อความเติมเต็มตัวเองหรือเงินต่อเงินนั่นเองนะ แต่ว่ามันเป็นมันไม่ใช่แบบเงินต่อเงินในเชิงว่าลงทุนเราได้เงินนะ แต่มันเป็นการแบบว่าเอาเงินเราไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้รับความเข้าใจความเห็นใจกลับมานั่นเองนะคะ ก็ลองดูว่าเพื่อนๆจะได้เจอกับเรื่องราวเหล่านี้หรือไม่นะคะ แต่ทีนี้ขอแอบดูเพิ่มหน่อยว่าคิงคทาคืออะไร คิงคทาที่ขึ้นมาถ้ามี่ลองดูจากแนวโน้มไพ่ก็คือคุณอาจจะมีเกณฑ์แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโต สมมติในเรื่องของการงานคิงคทาเนาะเป็นการโปรโมตตัวเองก็ได้นะคะ พอโปรโมตตัวเองแล้วอะแต่ว่ามันต้องเดินทางไกลขึ้นนะ คุณอาจจะไม่ชอบเพราะคุณชอบแบบไลฟ์สไตล์ในชีวิตเมืองกรุงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณจะต้องเติบโตคุณต้องไปต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยคุณไม่อยากเดินทางนะ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เดินทางไป ดังนั้นช่วงนี้ก็ลองดูค่ะว่าตัวคุณเองต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็ตัดสินใจแบบละมุนละม่อมนะ คือไม่ต้องแบบทะเยอทะยานเวอร์นะคะ หรือว่าไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยเศร้าใจไปเวอร์ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป เอมมี่มองว่ามันก็มีโอกาสที่คุณจะมีความสุข แต่แค่ติดปัญหาที่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณจะเจอนั่นเอง ชาวมังกรคะ ผงาดไปด้วยกันในสามเดือนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ไปฟังการงานกันต่อเลย การงานของเพื่อนๆชาวมังกรในช่วงสามเดือนข้างหน้านี้นะคะ มาดูกันสักหน่อยสิว่าณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะ เอมมี่มองว่านะคะ คุณก็ยังสามารถทำได้ เพราะว่ามันเฉยๆ มันเรื่อยๆ คุณไม่ได้รีบร้อนในการเติบโต คุณไม่ได้รีบร้อนในการก้าวหน้านะ คุณก็สามารถมีความสุขแล้วก็รับผิดชอบงานของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่เราต้องบอกเลยว่าโอกาสบางอย่างมันมาถึงแล้ว แต่ถ้าคุณยังนิ่งเฉยอยู่แบบนี้ คุณก็ต้องระมัดระวังแล้วกันว่าคุณอาจจะเหมือนอารมณ์แบบอกหักนะ ช้ำชอก ช้ำในระกำซวงนะคะ ก็คืออะไร คือต้องใช้คำว่ามันอาจจะทำให้ โอกาสที่เข้ามาดันสร้างปัญหาให้กับเรามากกว่าเพราะเราอาจจะยังไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะบางคนมันแหมมันจังหวะมันไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะลองดูต่อไปซิว่า อืมเกิดอะไรขึ้นนะคะอืม แหมดูสถานการณ์แล้วการงานชาวมังกรตึงเครียดอยู่เช่นกันนะเนี่ยเพราะอะไร เราว่ามันอึดอัดใจทั้งตัวเองอะแล้วก็คนอื่นด้วยนะคะมันเหมือนเราต้องทนเรามีความคิดไม่เหมือนใครเราเครียด เราเหมือนสับสนเราอาจจะบางคนอาจจะทำงานเนี้ยมานานแล้วอะเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วฉันจะเปลี่ยนงานได้หรอนะคะ แล้วก็อาจจะมี คือมันเหมือนปรับตัวไม่ค่อยทันแล้วอะ อืมแปลกจังเลยนะคะคือด้วยด้วยทิศทางด้วยพลังงานไพ่เราคิดว่าคุณก็เลือกที่จะมีความสุขในชีวิตของคุณเองคุณเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบันนะคือแต่ว่าความเครียดมันมีไหมมันมีแหละนะเก้าดาบคืออะไรคะที่คุณเครียดและอึดอัดใจโอกาสที่เข้ามามันอาจจะคุณไม่แน่ใจว่ามันดีหรือไม่ดีเนาะสามดาบล่ะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีเลือกเยอะไปหมดเลยแล้วโอกาสที่เข้ามาก็ดันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอีกต่างหาก และโอกาสที่เข้ามามันคืออะไรล่ะเอมมี่ อืมบางคนนะเนี่ยมันมีไพ่สิบถ้วยขึ้นมาแล้วมันมีไพ่สิบเหรียญบางคนอาจจะต้องออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือบางคนอาจจะต้อง อ่าอยากทำธุรกิจส่วนตัวนะแต่คือมันเหมือนกับปัจจัยรอบข้างอ่ะเขาไม่ได้เอื้ออำนวยเช่นแบบเธอจะออกไปทำอะไรตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้มันไม่ได้ดีนะอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเรามีความแบบทะเยอทะยานในตัวเองหรือว่ามีความแบบชัดเจนในตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะทำได้นะขอให้คุณทำไปเถอะค่ะเพราะว่าความคิดของคุณมันจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาหรือบางคนอาจจะอยากไปต่อยอดธุรกิจครอบครัวคุณก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะคือลองดูต่อว่าแล้วทำไมถึงขึ้นสี่ดาบเป็นใบแรกสี่ดาบมันเป็นไพ่แห่งการนิ่งอ่ะคือไม่หือไม่อือไม่อะไรเลยแล้วก็ลองดูแล้วไพ่มันเหมือนกับคุณต้องการจะยืนยันนั่งยันและนอนยันกับตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปนะคะคุณสามารถเก็บอารมณ์เก็บความเครียดความไม่สบายใจเอาไว้กับตัวเองแล้วเดี๋ยวพอมันเวลาผ่านไปคุณก็เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวสถานการณ์หลายๆอย่างมันก็จะคลี่คลายได้นั่นเองนะถ้าคุณทำงานที่นี่ต่อไปจะเป็นอย่างไรคะ คุณก็อยู่กับตัวคุณเองอะค่ะ มันคือทำงานที่นี่ต่อไปเรามองว่าไลฟ์สไตล์มันไม่ค่อยโอเคนะเนี่ย เจ็ดดาบ อืม อาจจะมีแต่คนเก่งเยอะไปหมดนะคะเลยเลยทำให้เหมือนกับเออพอมันเก่งเก่งกันมากๆใช่ปะก็เลยต้องระแวดระวังกันไปหมดนะหรือแง่นึงก็คือต่างคนต่างแบบโฟกัสทำงานแต่เรื่องของตัวเองก็เลยไม่มีใครช่วยเหลืออะไรกันเท่าไหร่ นี่คุณอยู่สังคมแบบไหนคะเนี่ย คือไพ่ดูเครียดเหมือนกันนะเนี่ย กับหัวหน้างานค่ะที่ทำงานเดิมกับหัวหน้างานเป็นอย่างไร อาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางร่วมกัน หรืออีกแง่หนึ่งก็คือไม่ค่อยได้ยุ่งกันเกี่ยวกันเลย เป็นไปได้สองทางนะคะ ในถือกระทาก็คือเอ่อมี activity เยอะนะ จนได้ทำงานร่วมกันมากๆก็ได้ หรือเขามี activity เยอะ จนทำให้เขาต้องไปโฟกัสเรื่องของเขา ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเราก็ได้ เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานค่ะเป็นอย่างไร แต่ถ้าดูแบบนี้กับหัวหน้างานเรามองว่าคุณน่าจะ manage หัวหน้างานได้ กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละที่ไม่สามารถพูดได้มันดูตึงๆ แล้วถ้าคุณมีลูกน้องและบริวารล่ะคะเป็นควีนถ้วย ลูกน้องและบริวารนี่คือเอาใจคุณเก่งมาก ดีมากๆเลย ควรระวังอะไรในที่ทำงานปัจจุบันนะตอนนี้คะเลือกเยอะแล้วก็ต้องระวังการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเร็วๆนี้แล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงทำให้ขัดใจอ่ะเออไม่ได้ดังใจเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เราวาดฝันมาโดยตลอดนะคะ หากคุณไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อค่ะ แล้วไปทำงานที่อื่นได้ไหม มีโอกาสโยกย้ายไหมคะในสามเดือนนี้ โอเค มีแน่นอนนะคะ แต่เงินไม่เด่น โอเคป่ะ มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นการออกเพราะอีโก้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ออกนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นการออกเพราะคุณรู้สึกว่าโอเค ฉันอยากจะไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านั้น ก็สามารถที่จะไปได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับอาจจะพลิกฝ่ามือเลยอะ Wheel of Fortune นะ พลิกจากหน้ามือไปหลังมือ สมมติคุณไม่เคยทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเลย คุณอาจจะได้ไปทำงานที่ต้องข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีตลอดเวลาก็ได้เป็นต้นนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าบางคนอาจจะมีไพ่ครอบครัวเนาะทำธุรกิจส่วนตัว มีแนวโน้มทำธุรกิจส่วนตัวไหมคะในสามเดือนนี้ หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ The Chariot มีแน่นอนเลย เป็นสิ่งที่คุณย้ำคิดย้ำทำมาอย่างเนิ่นนานแล้ว แต่ว่าก็ไม่พยายามไม่เริ่มสักที ไพ่มันแบบคุณไม่เริ่มอ่ะ แต่ตอนแต่ช่วงสามเดือนนี้เอมี่มองว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาเหมือนแบบปลุกไฟในตัวคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นชาวมังกรเอมี่มองว่าในเรื่องของการงาน ถ้าเกิดคุณจะต้องระวังก็ระวังว่าอย่าไปนิ่งเฉย หรืออย่าไปแบบเอ่อ stable ในตัวเอง comfort zone ในตัวเองมากเกินไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากใครปรับตัวเร็วก็จะเออก้าวหน้าได้เร็วนั่นเองนะ แต่เราก็ไม่ต้องไปแข่งกับใครอะค่ะ เราถามตัวเองแล้วก็แข่งกับตัวเองดีที่สุดนะคะ ปัญหาในเรื่องการงานที่คุณควรจะระวังในสามเดือนนี้ค่ะ การยึดติด นะความมั่นคงของคุณความยึดติดของคุณเองที่ไม่ได้ทำสิ่งใหม่ๆอาจจะทำให้เป็นปัญหาได้อ่ะทีนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปดูว่าโอเคมันมันจะสร้างอะไรสร้างปัญหาภาระอะไรให้กับเรานะคะถ้าเอมี่ดูแล้วก็คือเหมือนกับคุณอาจจะจมอยู่กับอะไรเดิมๆมากเกินไปก็ได้นะอิทธิพลไพ่มันเหมือนกับคุณดันไปโฟกัสที่ความผิดหวังหรือว่าความไม่ได้ดั่งใจในตัวเองมากเกินไปก็ได้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องลองถามตัวเองดีๆนะคะว่าเพื่อนๆต้องการอะไรในเรื่องของหน้าที่การงานในอนาคตของคุณเองแล้วก็มุ่งหน้ามุ่งมามุ่งหน้าแล้วก็มุ่งมั่นไปในทางนั้นได้เลยนะคะอย่า comfort zone มากเกินไปนะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวมังกรในเรื่องของการงานเดี๋ยวไปฟังความรักกันต่อเลยค่ะ ความรักคนโสดนะคะมาดูกันค่ะว่าคนโสดค่ะ สามเดือนนี้ค่ะคนโสดชาวมังกร จะมีไหมนะ เออเราจะได้มีไหมนะ เนี่ย มังกรนะคะ ก็เลือกเยอะนะ ต้องใช้คำว่ามันมีโอกาสที่ดีค่ะ ในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ แต่เพื่อนๆยังคงเหมือนแบบเอ่ออยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ที่เดิม เหมือนกับคุณน่ะมีคนน่ะหยิบยื่นเหรียญน่ะมาให้คุณใช่ป่ะ แต่คุณก็ดันไปสนใจในเหรียญที่คุณมีอยู่ตรงเนี้ย เลยทำให้นะคะ ความพยายามและการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยแหละ จะทำให้คุณได้มีโอกาสเจอนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เราคิดว่าคุณน่าจะได้ได้เจอแหละ สามเดือนนี้มีโอกาสสูงมาก แต่แค่ แต่แค่นะ โอ้โห เนี่ยนะ เลือกนักมักได้ได้แร่นะคะ ระวังเลยนะเนี่ย มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอาจจะไม่ใช่คนที่เข้ามา เก็ตไหมคุณอาจจะต้องการคนที่เก่ง คนที่มีชั้นเชิงในตัวเอง คนที่มีอะไรบางอย่างที่มัน อ่า แบบโดดเด่นมากๆ อะไรแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คุณอะเลือกในสิ่งที่เหมือนกับไม่รู้ว่าตัวเองต้องการหรือเปล่าอ่ะ แต่มันดูมีชั้นเชิงมากกว่านะ นี่คือความหมายโดยในที่จะบอก แล้วดูแล้วคุณก็ยังไม่ค่อยกล้าตัดสินใจนะคะ กลัวโลเลอ่ะ ดังนั้นค่ะ แน่นอนเลยคืออะไรนะคะ หาข้อมูลให้เยอะค่ะ พอคุณหาข้อมูลให้เยอะ คุณเรียนรู้ความรักคืออะไรเนี่ย แล้วคุณก็ไปดูความรักคืออะไร คือการช่วยเหลือกัน เอาใจใส่กัน พอคุณเริ่มรู้คุณก็จะได้เข้าใจว่า โอเค ความรักมันคือเรื่องราวแบบนี้นะ นะคะ แล้วก็จะได้เจอได้พัฒนาเนาะ แต่ถ้าถามเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เจอไหมในสามเดือนนี้ชัดเจนมากค่ะ ไม่มีนี่มาบอกกันนะ สถิติบอกแล้วนะคะว่า สถิติ มีแน่นอน แต่คุณต้องเดินทางนะคะ มีจากสังคมภาพรวม ถ้าคุณเดินทางคุณก็จะได้เจอคนเยอะ ก็จะเจอนะ หรือแง่นึงก็คือ เออ ไปแบบไปเที่ยวกับเพื่อนนะ รักษาระยะห่างด้วยดีนะคะ หรือว่าอาจจะไปเหมือนแบบงานสัมมนาไปเรียนอะไรแบบเนี้ย มีโอกาสที่คุณจะได้เจอในที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็พยายามแบบถ้าเขามีให้ อ่า เข้าออฟฟิศบ้างก็เข้าบ้างนะ ก็อย่ามัวแต่ไป work from home นะคะน้องๆบางคนบอกว่า เอ้ย แล้วถ้าเรียนอยู่ล่ะคะพี่ แล้วมันต้องแบบเรียนแบบออนไลน์ที่บ้านนะ เปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องแล้วก็แสดงตัวตนของตัวเอง แล้วทำให้บรรยากาศรอบข้างของเราสดใส บอกเลยนะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ เออ พัฒนาความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งได้อย่างจริงจังนั่นเองนะคะ ถ้ามีแล้วนะคะ สามเดือนนี้จะได้พัฒนาไหม <laughs> เนี่ย เรายังไงคุณก็ต้องพูดว่า คือคุณเจออ่ะ คุณเจอนะ แต่ด้วยความที่พลังงานไพ่เนี่ย เวลาเราแบบโลเลไม่กล้าตัดสินใจ อารมณ์เรามันก็เลยเหมือนกับว่าอะไรคะ ยึกยัก เออ เดี๋ยวอยากคุย เดี๋ยวไม่อยากคุย แล้วก็มักจะตีความแบบเป็นเรื่องอึดอัดใจไปซะหมด แล้วก็ต้องการอะไรที่มันมากกว่านี้นะคะ ด้วยหนทางพลังงานไพ่มันก็เลยบอกว่าความต้องการของคุณมันยังเยอะ มันยังเลือกอ่ะ คุณก็เลยไม่ค่อยสนใจคนที่เข้ามา เออคุณยังมีแบบความแบบมีอีโก้ในตัวเอง มีความคิดของตัวเองเนี่ย The Magician Queen คทาฉันต้องเลือกได้มากกว่านี้ ฉันเคยมีดีมากกว่านี้มาโดยตลอด ทำไมฉันจะเลือกมากกว่านี้ไม่ได้ รอไปค่ะ พอคุณรอไปเรื่อยๆ คุณก็จะสามารถตัดสินใจได้ และคุณมักจะได้เจอกับทางแยกอะเสมอเลยอะสองดาบที่ขึ้นมาค่ะ ทางแยกเวลาคุณเลือกคุณต้องเลือกกับอะไรนะคะ อารมณ์แล้วก็ความเป็นจริงนะ แสดงว่าคุณน่าจะมีความมโนจิตตัวเองเยอะมากเลย ฉันต้องการคนแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าความเป็นจริงคือฉันไม่ได้เดินไปหาคนกลุ่มนั้นเลย ฉันก็เจอแต่พลังงานเดิมๆ เก็ตป่ะ คุณก็จะเจอได้ยังไงอะเออ ดังนั้นคุณก็เอาตัวเองนะคะ ไปสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะ มันไม่ใช่ความพยายามอะไรที่มันยากเกินไปเลย อารมณ์ตีต่างเอาง่ายๆเลย คุณอยากหางานถ้าคุณไม่ยื่นใบสมัครคุณจะได้งานปะไม่มีอยู่แล้วไม่มีใครรู้ว่าคุณต้องการหางานถูกปะคะเหมือนกันค่ะถ้าคุณอยากมีแฟนคุณอยู่แต่กับบ้านอะมันจะมีไหมคุณก็ต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อันนี้อยู่ที่แต่ละความคิดของแต่ละคนเลยนะ อันนี้เอมมี่ก็มีหน้าที่แค่เอออ่านตามไพ่ให้เห็นแล้วก็ guideline ให้ได้นะคะ คุณพร้อมเปิดใจแล้วหรือยังคะชาวมังกร ดูจากพลังงานไพ่นะบอกเลยว่า คุณพร้อมเปิดใจแต่ไม่ได้รีบนะคะหันหลังให้กันเลย Knight คทาแล้วก็ Knight ถือถ้วยอะโอกาสมันมีอยู่ทุกที่เลยนะ แต่เพื่อนๆกลายเป็นเหมือนแบบว่าเออไม่เอาอะคือถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็จะมีการ spark กันเอง สัญชาตญาณคุณมันบอกมาแบบนั้น คุณไม่ได้รีบร้อนในการแบบเอออยากมีความสำคัญขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีแหละ แล้วว่าคุณไม่ได้แห้งเหี่ยวขนาดนั้นอะคุณมีคนที่แบบหมายปองคนที่ชอบคนที่อยากคุยด้วยอะไรแบบเนี้ย เก็ตไหมเออ มังกรคุณต้องการอะไรเหรอคะคือจริงๆคุณก็ต้องการความชัดเจนนะ แต่มันไม่ต้องแบบผูกมัด เออ คุณต้องการที่แบบคนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แต่ว่ายังไม่ต้องรีบร้อนในการเป็นแฟนก็ได้ แต่ว่ารู้แหละว่าไอเนี้ยเป็นแฟนกันแน่เลย แต่ว่าไม่ต้องตกลงกันเป็นแฟน ดูงงงงในตัวเองเหมือนกันนะคะ เป็นแบบไหนไหมคนโสดลองมาดูซินะคะ ลองมาแชร์กันแชร์กันซิอ่า ดังนั้นนะคะ ถ้าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคนโสดชาวมังกรบ้าง บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ในทุกสิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้อะค่ะ คุณอาจจะต้องเลือกนะที่จะเทอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่าง หรือเลือกที่จะโฟกัสในเรื่องบางอย่างก็ได้นะคะ ลองมองในทุกวันนี้คุณมองข้อดีของคนรอบข้างคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ลองมีความสุขกับปัจจุบันดู เอมี่เชื่อมั่นเลยค่ะว่าถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบันคุณได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ แอบดูเลยสิว่าแล้วความรักของคุณที่เออกำลังจะเจอเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนคะกับไพ่ Oracle ไหนดูซิ Attraction Give relationship a chance Religious factor นะคะ พอดีมีไพ่หล่นมา separation ด้วย อ่า ทีนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปนะ เพื่อนๆ ชาวมังกรคือคุณต้องเลือกที่จะโฟกัสนะคะ เราอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขนาดนั้นเนาะมีแรงดึงดูดพลังงานบางอย่างที่มีคนสนใจคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ อาจจะติดปัญหาในเรื่องของไลฟ์สไตล์ความเป็นอยู่หรืออาจจะเนี่ย separation คือด้วยไพ่สองไพ่เนี้ยเวลารวมกันเอมี่ก็จะชอบบอกว่าเออก็ระวังหน่อยว่าคุณอาจจะมีแฟนที่อยู่แดนไกล บอกแล้วว่าคุณจะได้เจอจากการเดินทางใช่ไหมการเข้าไปทำงานการไปสัมมนา อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ไม่ใช่แบบไลฟ์สไตล์คนใกล้เคียงนะคะ ดังนั้นก็ลองดูค่ะว่าคุณจะเลือกที่จะเปิดโอกาสเปิดใจให้กับตัวเอง เพื่อที่จะได้สร้างสัมพันธ์ใหม่ๆหรือเปล่านะ หรือคุณจะเลือกที่จะอยู่กับที่เดิมๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนๆ อันนี้เป็นแค่แนวทางให้กับทุกๆท่านก่อนละกันนะคะ ก็ยังไงถ้าคนโสดชาวมังกรเจอใครเข้ามาอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ จะรออ่านคอมเมนต์ที่น่ารักของทุกๆคน เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ คนมีคู่นะคะ มาดูกันสักนิดสิว่าตัวคุณเองค่ะตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างและตัวเขาค่ะ ก็ยังคง <laughs> ดูโฟกัส คือถ้าไม่คุณไม่โฟกัสเรื่องเงินนะ คุณก็คงแบบเออย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องเดิมๆนะคะ มีทุกอย่างเพียบพร้อมเลย แต่ว่าอะไรคะทำอะไรแบบเดิมๆนะ ตัวเขาเองก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการงานหรือหน้าที่ภาระอะไรบางอย่างใหม่ๆนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ให้ระวังค่ะว่าความชินชาหรือการทำอะไรในแบบโลกของตัวเองอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันพลิกผันหรือเปลี่ยนแปลงได้ ก็ลองดูหน่อยค่ะว่าแล้วความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ดูแล้วแนวโน้มทิศทางไพ่ก็คือต่างคนต่างอยู่นะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อคู่ล่ะคะและความรู้สึกของคู่ที่มีต่อคุณ คุณที่มีต่อคู่ไม่ได้แย่นะคะ คู่ที่มีต่อคุณก็ไม่ได้แย่เช่นกัน คือไพ่มันเป็นเหมือนจินตนาการ คือรู้ รู้ว่ารักแต่ไม่ทำอะไร ฉันทำแค่นี้ เธอโอเคไหม แค่นั้นเลยนะ เพราะอะไรไนท์ถือถ้วยอ่ะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ ฉันไปโฟกัสเรื่องของฉันเองดีกว่า แต่ว่าฉันก็แอบดูเธออยู่นะ มองเธออยู่นะ แต่ว่าไม่ได้แบบโฟกัสที่ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ทำไมล่ะนี้ โอเค มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะต้องไปโฟกัสเรื่องของครอบครัว อีกฝั่งหนึ่งอาจจะต้องไปโฟกัสที่เรื่องของปัญหา หรือว่าอาจจะมีเรื่องที่คิดวิเคราะห์ หรือว่าคิดไม่ตกนะคะ เช่นเรื่องอะไร อ่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากซื้อบ้าน หรืออยากลงทุนทำอะไรบางอย่างนะคะ มันเป็นความเครียดส่วนตัวแล้วแหละ เป็นปัญหาภาระหน้าที่ส่วนตัวแล้วแหละ ที่อาจจะเหมือนกับ เออ ฉันหลุดโฟกัสตรงนี้ไม่ได้นะ ฉันกำลังแบบโฟกัสเลยว่าหุ้นจะขึ้นไหม ทองจะลงไหม หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ เจ็ดถ้วยฝั่งเขาคืออะไรคะไม่ค่อยพูด เหมือนอยู่ดีๆอยากเป็นเด็กสัง <laughs> ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ โอ้ แต่พลังงานดีมากนะ คืออะไร มันเป็นควีนดาบขึ้นมาพร้อมคิงดาบใช่ป่ะ อารมณ์เป็นเจ็ดถ้วยคือการเหมือนแบบจินตนาการมโน อารมณ์เหมือนอยากทำแต่ไม่อยากทำ อยากให้คนอื่นทำ ได้แค่พูดนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังการสั่งนะ หรือว่าการเหมือนแบบบอกให้คุณปฏิบัติให้ทำนู่นทำนี่ เลยทำให้เป็นปัญหาหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะ ระวังให้ดีนะคะ ในสามเดือนนี้ค่ะ เพื่อนๆคนมีคู่ชาวมังกรสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแบบไหน จากไนท์ถือถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญแล้วก็เจ็ดดาบมาเป็นไพ่เก้าคทาแปดเหรียญ The Judgment เราคิดว่าถ้าต่างฝ่ายต่างโฟกัสเรื่องตัวเองอย่างแบบชัดเจนมากพอแล้วจะคิดได้ แล้วก็จะได้แบบมารับพลังงานที่ดีร่วมกันนะคะ แต่ทีนี้พลังงานที่ดีมันเป็นเหมือนแบบไม่ได้เด่นในเรื่องของการใช้ให้เวลาด้วยกันนะแต่มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าโอเค เธอกับฉันยังมีกันและกันอยู่ตรงนี้นะมันไม่ได้เครียดถึงขนาดว่าเฮ้ยปัญหามันจะทำให้ทะเลาะกัน คือคุณทั้งคู่ก็ยังคงอยู่กันตรงนี้แหละ แต่อาจจะแค่ความหวานไม่ค่อยมี ก็เติมความหวานนะคะ ปัญหาที่คุณอาจจะเจอค่ะในสามเดือนข้างหน้านี้ค่ะ ปัญหาที่คุณอาจจะเจอทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องอะไรคะเรื่องเดิมๆอ่ะ แล้วก็ชอบไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยนะก็เลิกซะนะคะนิสัยนี้ถ้าเป็นฝ่ายเราถ้าเป็นฝ่ายเขาเราก็คุยกับเขาไปด้วยเหตุและผล เอมี่คิดว่านะช่วงเวลาเนี้ยค่ะมันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่ มันอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องที่คุณรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมถึงไม่แบบปรับตัวเพื่อกันและกันเลยอ่ะยังรักกันอยู่ไหมนะคะแต่มันความรู้สึกลึกๆอ่ะเรารู้สึกว่าคุณอาจจะคุ้นเคยและอาจจะลืมไปว่าเออก่อนหน้านี้เราเคย รักกันมากกว่านี้ก่อนหน้านี้เราเคยปรับตัวเข้าหากันมากกว่านี้ดังนั้นชาวมังกรคนมีคู่ยังไงก็ต้องบอกนะคะว่าคุณลองกลับไปคิดถึงช่วงแรกๆที่จีบกันนะคะ ถ้าทุกวันนี้มันแย่นะลองกลับไปคิดถึงอดีตซิที่ผ่านมาที่เราจีบกันมันน่ารักขนาดไหน ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ คุยอะค่ะคือต้องหาเวลาคุยกันหน่อย ปัญหามันคือถ้าปัญหามันจบไม่ได้มันก็ไม่สามารถที่จะเอ่อไปต่อได้โอเคปะห้าเหรียญสิบดาบแล้วก็ไพ่คิงเหรียญด้วยอารมณ์มันเหมือนแบบ อาจจะมีภาระหน้าที่ปัญหาในเรื่องอื่นๆเข้ามานะคะทำให้เหมือนคุณทั้งคู่ก็เหมือนจัดการไม่ถูกอะพอจัดการไม่ถูกก็เอามาแบบลงกันในเรื่องคนสนิท เป็นมั้ยล่ะเรามักจะเกรงใจคนที่เราไม่สนิทคนภายนอกมากกว่าเกรงใจคนภายในเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เออ คำแนะนำนะคะกลับบ้านซะนะ connect with your soul family คนใกล้ชิด เมื่อกี้เพิ่งพูดไปหยกๆเลยอะว่าเราก็ต้อง ติดต่อกับ soul family เนี่ยนะจิตใต้จิตวิญญาณเลยอะ แล้วก็ call your spirit home นะคะลองดูซิว่าเราจะเติมเต็มให้กับคนใกล้ชิดเราได้มากน้อยแค่ไหนนะด้วยพลังงานของไพ่นะคะว่าคนนี้ใช่แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะมีพลังงานเก่าๆเรื่องราวเก่าๆกลับเข้ามาวุ่นวายในชีวิตได้ดังนั้นนะคะเวลามีไพ่พลังงานเก่าๆก็เปิดเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นไพ่ retreat ใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นค่ะจริงๆคุณกับเขาอะก็น่าจะเหมาะสมกันแล้วแหละแต่ว่าอาจจะแค่เป็นจังหวะชั่วคู่ชั่วคราวที่เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือต่างไปโฟกัสกันคนละเรื่องนะ ก็ลองดูค่ะว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงเอมี่มองว่ามันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีแต่มันช้าหน่อยแล้วก็ต้องผ่านความอดทน ช้าหน่อยแล้วก็ต้องผ่านความอดทนหน่อยแต่สุดท้ายเอมี่คิดว่ามันน่าจะเติมเต็มแล้วก็มีความสุขให้แก่กันและกันได้อย่างชัดเจนนะคะคุณอาจจะมีปากเสียงกระทบกระทั่งแต่อย่าให้มันรุนแรงถึงขั้นแตกหักแต่ว่าปากเสียงกระทบกระทั่งมันจะทำให้ คุณจะสนิทแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะเอมมี่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนมีคู่ทุกคนสามเดือนนี้อาจจะเป็นสามเดือนที่ดูความสัมพันธ์นิ่งๆดูฝืนๆหน่อยแต่ว่าเอมมี่คิดว่าถ้าเกิดคุณใส่พลังงานที่ดีเข้าไปให้แก่กันและกันนะมันก็จะสามารถช่วยได้นั่นเองนะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนมีคู่ชาวมังกรทุกท่านด้วยใครเจอเรื่องราวอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะปัญหาผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอดทนเอาไว้แล้วมุ่งหน้าไปข้างหน้าด้วยกันจ้า คำแนะนำนะคะให้กับเพื่อนๆชาวมังกรระวังนะ อย่าชิลเกินไปนะคะ มันเป็น <laughs> เนี่ยชาวมังกรหลายๆท่านน่าจะเหมือนแบบว่าเออมีใช้คำว่ายึกยึกยักยักอ่ะเออเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวโฟกัสเดี๋ยวไม่โฟกัสเดี๋ยวอยากทำเดี๋ยวไม่อยากทำเดี๋ยวอยากมีเดี๋ยวไม่อยากมีนะคะคุณค่อนข้างมีความคิดเป็นตัวของตัวเองก็อย่าไปเออระเหยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองแบบเฮ้ยมันไม่มี passion ไม่มีกำลังใจนะก็ไปหา passion จากคนรอบข้างซึ่งบอกไปแล้วอย่างคนโสดเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่มีกำลังใจอยู่กับตัวเองไปยิ่งฝ่อเข้าไปเรื่อยๆนะคะไปหาเพื่อนเข้าสังคมเข้ากลุ่มซะนะคะก็คุณก็จะได้มีโอกาสเจอคนใหม่ๆได้นั่นเองนะพลังงานหลายๆอย่างของคุณนะคะมันมันเหมือนถูกค่อยๆปลดล็อกมาเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะซึ่งกำลังจะได้รับความสำเร็จแล้วหนึ่งถ้วยที่ขึ้นมาด้วยมันก็มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เติมเต็มความรู้สึกของตัวเองได้ด้วยและ The Sun คือมองว่าไม่ไม่น่าจะช้ามากนะหลังจากนี้นะคะโอกาสประสบความสำเร็จชัดเจนอย่างมากๆเลยนะแต่คุณอาจจะต้องยอมที่จะเออเหนื่อยยอมที่จะแลกกับเรื่องบางอย่างก่อนถูกป่ะความทุกความพยายามนะคะให้ผลลัพธ์กับคุณแน่นอนแต่แค่ความอดทนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกนะดังนั้นความพยายามอยู่ที่ไหนเออความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะคะถามตัวเองว่าเออเรามีความพยายามอยู่ตรงไหนกันแน่นะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวมังกรดูไพ่แนะนำแบบนี้แล้วยังไงก็สำเร็จนะคะแล้วก็โชว์ช่วงชัชวาลได้แน่นอนเลยเป็นกำลังใจให้จริงๆในสามเดือนข้างหน้านี้จ้าชาวมังกรก็มารับพลังงานที่ดีไปด้วยกันนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram emmieshoro ด้วย สวัสดีค่ะ